แม่แม่ฟื้นแล้ว ฉันนึกว่าแม่จะตายซะแล้ว ถ้าแม่ตายนะฉันก็ไม่รู้จะเอาตังค์กับใครเลยเนี่ย
สมองแกคิดอยู่แค่นี้เองเหรอ แกคิดอยู่แค่นี้เองใช่ไหม ไอ้ลูกเลว
เอา ก็ฉันก็พูดเล่น
แกไม่คิดอย่างอื่นเลยเหรอ
ก็พูดไปโอ้
ไอ้จ้าชั่ว
โอ้ย
ไอ้เลวออกไป
โอ้ย โอ้ย
ไปพ้นหน้ากู
แม่
มึงไม่ใช่ลูกกู
แม่
ก่อนนะคะ ไป อ้า ไม่ไปให้พ้นหน้ากูไม่อยากเห็นหน้ามึง
พี่เกิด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 ใจเย็นๆพี่เกิด
ไป อย่ามา
พี่เกิดฟังฉันสิพี่เกิดใจเย็นๆพี่เกิดฟังฉันนะฉันคุยอะไรพี่เกิดพี่เกิดฟังฉันฟังฉันสิใจ นะใจเย็นๆนะพี่เกิดนะใจเย็นๆเนี่ย พอดีวันนี้ หลวงพ่อท่านมาเยี่ยม
เป็นยังไงบ้างละโยม
เกิดพี่เกิด
คุณคะคุณคะคุณคะ
พี่เกิด พี่เกิดใจเย็นพี่เกิดพี่เกิดอย่าเป็นอะไรไปนะพี่เกิด พี่เกิดพี่เกิดอย่าเป็นอะไรไปนะ
คุณคุณคะคุณคะเดี๋ยวไปตามหมอให้นะคะคุณเดี๋ยวก่อนนะ
พี่เกิด พี่เกิด พี่เกิดพี่เกิดอย่าเป็นอะไรไปนะพี่เกิดพี่เกิดทำใจดีๆนะพี่เกิด พี่เกิดทำใจดีๆนะพี่เกิด
คุณหมอเชิญเลยค่ะคุณคุณไข้อาการหนักค่ะ
พี่เกิด
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ลูก ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณครูซะ
สวัสดีค่ะ
นะพอไปนะ
อ่า บ๊ายบายค่อน
เฮ้ย เฮ้ย
มีอะไรเลยคะคุณ
พ่อไม่สบายหรือเปล่าคะ
ขอพ่อกอดอีกทีนะลูก ระวังตัวนะลูก
พี่ครับ บาร์ปิดแล้วครับผม พ่อครับ
ปิดแล้วเหรอ
ครับผมบาร์ปิดแล้วครับ เอ่อ ขอเช็คบิลนะครับพี่ โทษครับพี่ครับอ่า ทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
ครับผม ขอบคุณมากครับ กลับบ้านให้ดีนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ ผมไม่เกี่ยว อย่าทำผม ใครก็ได้ช่วยผมที ช่วยผมทีผมไม่ได้ทำ มีอะไรอะพร มีอะไร อะไรพรอะไร เธอเห็นอะไรเหรอ เธอเห็นอะไรไม่ดีเหรอ ไปทางไหนอะ ตรงไป สหชาติ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเองผมเองเป็นไรเปล่า ไปขึ้นรถก่อนไป
ผมเองแล้วหมอ
ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
มันมาอีกแล้ว
เหรอ ขึ้นรถก่อนเร็ว ไปขึ้นรถก่อน
มันมาอีกแล้วหมอ
ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หมอ
เฮ้ยขึ้นรถก่อนเร็ว
สูงด้วยหมอ
ไป